รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะรายการเกษตรทำกินนะคะพี่ซ่อนค่ะพาคุณผู้ชมมากันที่บ้านบางงวยแจเกาะอำเภอบันนังสตาจังหวัดยะลาค่ะที่นี่ค่ะเขาได้มีการบูรณาการร่วมกันนะคะกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะที่ได้เข้ามาดูแลส่งเสริมให้พี่น้องนะคะในเรื่องของการเกษตรค่ะโดยที่นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งศูนย์การเรียนรู้นั่นก็คือเสบียงเมืองโมเดลเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะไปดูการทำเกษตรที่มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาแล้วก็พี่น้องในพื้นที่แห่งนี้กันค่ะ
เกษตรทำกินในวันนี้ค่ะ เราได้ลงพื้นที่มากันที่เสบียงเมืองโมเดล แปลงปลูกข้าวโพดหวานของเกษตรกรบ้านบางงอยแจเกาะ หมู่ที่ 10 ตำบลบานังสตา อำเภอบานังสตา จังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งเป็นแนวทางการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ โดยการเพิ่มโอกาสและลดช่องว่างของการเข้าถึงการพัฒนาอาชีพ การศึกษาเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ของสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ได้ร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตร สนับสนุนงบประมาณให้กับพื้นที่ พร้อมกับนำองค์ความรู้ในเรื่องของการเกษตร ที่ตรงกับความต้องการของเกษตรกร ในเรื่องของการปลูกข้าวโพดหวาน ซึ่งเป็นความร่วมมือร่วมกันของชุมชนค่ะ
คุณผู้ชมตอนนี้นะคะพี่ส้นก็มาถึงแปลงนี้เลยถ้ามองแบบด้านหลังอยากจะบอกว่าสวยงามมากๆค่ะแปลงข้าวโพดแล้วก็พร้อมกับวิวทิวทัศน์อย่างน้อยค่ะทำให้เห็นค่ะว่าที่นี่นะคะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของธรรมชาติมากๆเลยและตอนนี้คุณผู้ชมนะคะพี่ส้นอยู่กับอาจารย์จริยานะคะซึ่งถือว่าเป็นหัวหน้าค่ะโครงการของเสบียงเมืองโมเดลนะคะที่เข้ามารับผิดชอบแล้วก็ดูแลผลักดันให้พี่น้องค่ะทำการเกษตรที่มีคุณภาพนะคะโดยที่นี่ค่ะเขาก็เลือกในการปลูกข้าวโพดนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะให้อาจารย์ได้พูดถึง
สวัสดีค่ะ
เสบียงเมืองโมเดลก่อนค่ะว่ามันจุดเริ่มต้นตรงเนี้ยค่ะมันมีเกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะก็คือเกิดจากการที่เราวิเคราะห์พื้นที่ในอำเภอบันนังสตานะคะเรามองว่าอำเภอบันนังสตาเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการทำการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็น อย่างที่เราเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเป็นทุเรียนเป็นอะไรค่ะมันเหมาะสมไปหมดเลยแต่ว่าจากข้อมูลทางการตลาดที่เราทราบว่าในจังหวัดยะลาเนี่ยนำเข้าผักผลไม้นะคะมาจากนอกพื้นที่ 60-70% เพราะฉะนั้นเรามองถึงโอกาสนะคะในการที่จะเป็น เราจะกำหนดให้พื้นที่บันนังสตาเนี่ยเป็นเสบียงเมืองในการผลิตวัตถุดิบนะคะไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ไปส่งให้กับคนในเมืองนะคะทีนี้ทำไมถึงต้องเป็นข้าวโพดในโครงการนี้นะคะเราก็มองว่า ในพื้นที่ชาวบ้านบอกมาเองค่ะว่าเขา บอกว่าข้าวโพดเนี่ยเป็น รสชาติดีที่สุดนะคะข้าวโพดบันนังสตารสชาติดีที่สุดในจังหวัดยะลา
อ๋อ
เขาบอกแบบนั้นนะคะ เราเริ่มที่ตะนอปุเตะก่อนนะคะตะนอปุเตะเป็นการปลูกข้าวโพดริมแม่น้ำนะคะ
อืม
แล้วก็ปลูกในลักษณะแปลงรวมนะคะได้ผลผลิตดี
อืม
เราก็ขยายผลมาที่นี่นะคะโดยที่ ที่นี่ก็มี เขาเรียกว่าบริบทพื้นที่คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ได้อยู่ริมแม่น้ำนะคะแต่ว่าชาวบ้านเขาก็อยากจะปลูก
ค่ะ
มีความต้องการที่จะปลูกข้าวโพดมันไม่คือมันสอดคล้องกับพฤติกรรมดั้งเดิมของที่นี่ที่อยากจะ
อืม
ทำการเกษตรนะคะอันนี้ก็คือเป็นที่มาของโครงการว่า
อืม
ทำไมจะต้องเป็นข้าวโพดหรือว่าทำไมต้องเป็นเสบียงเมืองนะคะเรามองเห็นโอกาสทางการตลาด
อืม
ว่างั้นดีกว่าค่ะ
แสดงว่าในพื้นที่เราได้มีการแบบพูดคุยสอบถามกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่เองแล้วด้วยว่าต้องการที่จะ
ค่ะ
ปลูกพืชผลอะไรจนได้ลงมติกันว่าน่าจะเป็นข้าวโพดเพราะเหมือนข้าวโพดเนี่ยเป็นรสชาติที่ดีที่สุดอยู่ในพื้นที่ของบันนังสตาใช่ไหมคะและตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะทั้งหมดพื้นที่ที่เราแบบมาทำเนี่ยค่ะกี่
ค่ะ ค่ะ อา อาค่ะ อืม
ไร่
ตรงนี้เป็นพื้นที่ประมาณ7ไร่นะคะเป็นพื้นที่เราใช้คำว่าตรงนี้เป็นแปลงรวมแปลงรวมหมายความว่า
ค่ะ อืม
ครัวเรือนเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการกับเราอะค่ะเขาก็จะมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่นี้ด้วยกัน25 ครัวเรือนนะคะแบ่งพื้นที่คนละประมาณ300ตารางเมตรนะคะในการที่จะมาปลูกข้าวโพด
อืม อืม ค่ะ
เพื่อให้เขาปลูกมีการเขาเรียกว่าอะไรแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทำงานร่วมกันนะคะแต่ละคนในกลุ่มที่มาปลูกข้าวโพดในแปลงรวมที่เราว่าเนี่ยเขาก็จะ ช่วยเหลือกันมีความรู้สึกว่ามีเพื่อนมาทำนะคะตอนเย็นๆถ้าจะมาดูค่ะจะเห็นบรรยากาศว่าเขามา ปลูกนะคะมาถอนหญ้ามาอะไรเนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมรวมกันอาจจะพาเด็กๆมาด้วย
อืม อืม
บรรยากาศมัน ผู้ใหญ่บ้านบอกเองว่าเขารู้สึกว่าชาวบ้านได้มีโอกาสมาทำอะไรร่วมกันเนี่ยมันก็ช่วยกันได้เป็นบรรยากาศที่ดีและตอนนี้ทุกคนที่ทำ300ตารางเมตรนะคะเขาจะมีรายได้ประมาณ
อืม
3,000 ถึง 5,000 บาท
โอ้
ต่อครอบหนึ่ง75วันนะคะ
อ๋อ 75 วันก็คืออยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
3,000 ถึง
ถึง 5,000 บาท
5,000 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือเราเข้ามาดูแลในเรื่องของเสบียงเมืองโมเดลเนี่ยค่ะ กี่ปีแล้วคะถึงปีหรือยังคะอาจารย์คะ
สำหรับที่นี่เราทำมา2ปีแล้วนะคะแต่เป็นการขยายผลมาจากตะนอปุเตะค่ะเรามีโมเดลว่าที่ตะนอปุเตะทำได้ผลในลักษณะแปลงรวม
อ๋อ ค่ะ อืม
นะคะเราก็ขยายผลมาที่นี่นะคะที่นี่ทำมา2ปีแล้วนะคะปีแรกที่เรามาทำเนี่ยเนื่องจากว่าพื้นที่เดิมมันจะเป็นรกๆแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการมาปลูกในปีแรกเนี่ยค่ะผลผลิตไม่ดีนะคะเนื่องจากว่ามันมีแมลงมีหนอนเยอะอันนี้อาจารย์ทางเกษตรบอกมานะคะว่า
อืม อืม ค่ะ
มันก็เลยทำให้ผลผลิตในช่วงนั้นนะคะมันมีศัตรูพืชเยอะและร่วมกับช่วงที่เราปลูกใหม่ๆอ่ะ มีช่วงหน้าฝนเนาะเกิดการชะล้างหน้าดินนะคะมันก็เลยผลผลิตน้อยนะคะแต่ว่าชาวบ้านที่นี่เขาสู้ต่อนะคะปีนี้
อืม ค่ะ
ก็เลยเห็นผลผลิตว่ามัน work ค่ะมันไปได้นะคะเห็นรายได้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวก็เลยทำให้เขา
ค่ะ ค่ะ อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะปลูกกันอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้เราแบ่งการปลูกออกเป็นสี่ล็อกนะคะหมายถึงว่าทำเป็นปฏิทินการปลูกเพื่อให้มันมีข้าวโพดออกมาตลอดในช่วงเวลา
ค่ะ
ในการจำหน่ายเพื่อตลาดจะได้มีตลอดอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้ค่ะผู้ใหญ่ขาก็คือว่าเป็นที่ของใครอะคะ
ครับ เป็นพื้นที่ของ คนยะลาครับ พอดีตั้ง
เป็น ของคนพื้นที่เองเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าช่วงนี้แกอยู่ยะลาไง
อ๋อค่ะบอกชื่อได้เลยค่ะ
อะไร อาฮามะนั่นแหละ
อ๋อก็คือว่าแกให้ที่
อ่า ครับ ใช่ครับ
เป็นการแบบบริจาคหรือว่าเป็นการเช่าที่อะคะ
ไม่เขาให้ชาวบ้านได้เพาะปลูกแหละ
อ๋อก็คือ
ให้ชาวบ้านได้มี
ได้มาใช้ประโยชน์ดีกว่าแบบทิ้งว่างไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
สรุปก็คือว่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเนื้อที่ทั้งหมดก็คือเป็นของ
ของฮามะนั่นแหละของใบมะ
แบ แบมะหมดเลยอ๋อค่ะซึ่งแต่เดิมก็คือมันจะเป็นป่าแบบเหมือนด้านข้างนี้ใช่ไหมคะอืม
นั่น ใบมะหมดเลยครับ ใช่ครับใช่นี้เหมือนนี้เลย
ทั้งหมดเท่าไรคะระยะที่
7 ไร่
10
7 ไร่
อ๋อ 7ไร่
7 ไร่
ก็มาให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้กันถือว่าโอเคไหมคะ
โอเคโอเค
ผู้ใหญ่คะที่แบบว่าทางของราชภัฏเองได้เข้ามาแบบนี่แหละมาดูแลมาให้ความรู้ทางวิชาการเพื่อที่ การปลูกข้าวโพดซึ่งถือว่าเป็นอาชีพเกษตรกรของพี่น้องในพื้นที่ที่อยู่คู่เรามานานแล้วแหละแต่จะปลูกข้าวโพดให้มันมีคุณภาพตรงเนี้ยค่ะคิดว่ามันส่งผลดีกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของเรายังไงบ้างคะ
อ่า เหมือนนี่เนี่ยผมถามเมื่อถามชาวบ้าน
ค่ะ
ก่อนนะปลูกข้าวโพดเป็นไหมเป็น
อาอ๋อเป็น
เป็นกันทุกคนแต่ว่าเป็นนั้นเป็นตามนั้นไหมไม่ได้นั่นสิพอดีเข้าของอาจารย์เข้ามาการวิธีการปลูกการให้ปุ๋ยการให้เนี่ย
อืม
ชาวบ้านเขาเป็นเขาปลูกตามภาษาของเขาแหละ
คือปลูกเป็นแต่อาจจะแบบคุณภาพอะมันไม่ดีพอ
อ่า ไม่มีดีพอนั่นแหละ
แล้วก่อนหน้านั้นก็คือเราปลูกมาแล้วด้วยใช่ไหมคะตอนนั้นขายอยู่ที่ฝักเท่าไรตอนที่ยังไม่ได้แบบมีวิชาความรู้
ใช่ครับ ไม่ได้โครงการ อ่า ไม่ได้ฝักก็ไม่โตไงฝักก็ไม่เต็มที่ไงพอดีการความแตกต่างนี่แหละการเข้าของอาจารย์ราชภัฏนี่เข้ามาให้ความรู้แล้วก็ผลผลิตก็เริ่มนั่นแหละ
อ๋อ อืม อือฮึ เริ่มดีขึ้น2ปีแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างพอ2ปีนั้นความแตกต่างก็คือคุณภาพดีขึ้นเป็นที่ต้องการของตลาดและผู้บริโภคไหมคะ
ความต้องการของตลาดนี้เขาต้องการมากเลยเหมือนวันนี้ไงออเดอร์ทุกวันเลยต้องการออเดอร์แต่ว่าของของเราไม่มีไง
อืม อืม อืม
เราบอกว่าถ้าต้องการข้าวโพดมาซื้อหน้าร้านเลยเพราะว่าช่วงนี้ข้าวโพดของเรา
อา
มีน้อยเลยไง
ค่ะพูดอย่างนี้แล้วผู้ใหญ่เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมในส่วนของตลาดกันเพราะว่าที่เนี่ยเขาก็มีตลาดที่เป็นแบบเปิดหน้าร้านเลย
ได้ครับ ใช่ครับ
ทุกวันนอกจากที่จะไปส่งข้าวโพดในตัวตลาดแล้วก็ตามออเดอร์ต่างๆแล้วก็สามารถที่จะมาซื้อในตลาดของชุมชนได้ด้วยค่ะ
ได้ครับเหมือนกับ7ไร่นี้นะเราจะขอเงินสักพักในภายใน70วันได้รับตัด70วันนี้เราเฉลี่ยว่าไงบางที บางเจ้าก็ได้ 5,000 กว่า
อืม
อย่างน้อยสุดได้ 3,000 กว่า
อืม
ถ้าเฉลี่ยนี้อยู่ต่อแปลงนี้อยู่ตกที่ 4,000 บาท
อืม
4,000 บาทเงินภายใน70วัน เงินเข้าในหมู่บ้านของเราเป็นแสนเลยนะ
ว้าว
นั่นแหละ
นี่
นี่
คุณผู้ชมดูเหมือนกับถ้าพูดแบบหลักพันเอ๊ะมันดูแบบเหมือนกับมันน้อยนะแต่พอแบบ70วันลองหมุนแล้วก็เวียนดูก็เหมือนที่แบร์บอกจากเงินเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันก็สามารถที่จะเงินกระจายเข้าสู่พี่น้องในพื้นที่กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเป็นหลักแสนกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ ในหมู่บ้าน ค่ะใช่ครับภายใน70วัน
ภายใน70วัน
นั่นแหละเราก็ขอขอบคุณ เจ้าของที่ดินนะเจ้าของที่ดินแหละแบบมานี่แหละนะ
อา ค่ะ
ตั้งแต่เราเป็นผู้ใหญ่มาแค่ก็บอกว่าผู้ใหญ่ถ้ามีโครงการอะไรทำเลย
อืม
นั่นแหละพอดีโครงการราชภัฏเข้ามาแล้วก็เราถามแกว่าจะเอาค่าเช่าไหมแกไม่ต้องให้ชาวบ้านได้
อืม
ให้มีงานทำ
นี่
นั่นแหละ
อย่างน้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือเขาเรียกว่าน้ำใจของพี่น้องในพื้นที่ ชายแดนภาคใต้ของเราคือสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเราเอื้อเฟื้อต่อกันใครที่มีเยอะใครที่มีเหมือนอย่างเช่นเหมือนแบมะมีพื้นที่ก็มอบพื้นที่ต่อประโยชน์ให้กับชุมชนนั่นก็คือมาเป็นแปลงปลูกข้าวโพดโดยที่พี่น้องในเกษตรกรในพื้นที่ไม่ต้องไปเช่าแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองไม่มีพื้นที่ในการทำเกษตรแต่สามารถที่จะมาทำร่วมกันที่นี่ได้แล้วก็มีรายได้ต่อครอบครัวเนี่ยเฉลี่ยเดือน70วันประมาณ
ใช่ครับ
4,000 บาท
4,000
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของขั้นตอนแรกใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
อันขั้นตอนแรกที่เราจะต้องแบบว่าให้ความรู้กับ เอาวิชาการเข้ามาแทรกด้วยเพราะว่าการปลูกอะไรก็ตามคุณผู้ชมที่จะให้ผลผลิตดีหนึ่งเลยพี่ซ่อนว่าสำคัญก็คือดิน
ใช่ค่ะ
อันนี้อาจารย์มาบอกเกษตรกรยังไงบ้างคะ
คือเริ่มต้นโครงการเนี่ยเราเริ่มจากการอบรมให้ความรู้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะให้ความรู้เกษตรกรในเรื่องของกระบวนการปลูก
ค่ะ
ข้าวโพดค่ะตั้งแต่เรื่องการเตรียมดินการ
อืม
ดูแลเรื่องการจัดการปุ๋ยการดูแลเรื่องโรคและแมลงศัตรูพืชครบทุกขั้นตอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับการเตรียมดินถ้าในโครงการนี้ช่วงแรกจะใช้รถไถก่อนเพราะว่าตอนแรกพื้นที่จะเป็นพื้นที่ธรรมชาติ
ค่ะ รถไถก่อน พื้นที่ป่าที่เห็นอยู่ข้างๆนี้คุณผู้ชมคิดดูนะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของพื้นที่ที่นี่
ค่ะ
แล้วก็เราก็ใช้รถไถปรู๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้
ใช้รถไถก่อน
ค่ะ
พออันนี้เป็นขอบที่3แล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบที่3เนี่ยพอเก็บเกี่ยวแล้วถ้าเราไม่ทิ้งพื้นที่
อืม ค่ะ
ระยะยาวเนี่ยก็จะไม่มีพวก
อือฮึ
พืชอื่นๆขึ้นมาก็สามารถเตรียมดินด้วยใช้จอบนี่เตรียมได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อ๋อก็คือว่าเหมือนที่เราเห็นเนี่ยมันผ่านการปลูกมาแล้วประมาณหลายรุ่นอยู่เหมือนกัน
แล้ว 2 ขอบ 2ขอบผ่านมาแล้วอันนี้เป็นขอบที่3
ใช่ไหมคะแล้ว อ๋อนี่คือประมาณรุ่นที่3
ค่ะ
ก็คือก่อนที่เราจะลงรอบใหม่แต่ละรอบเนี่ยเราก็ต้องมีการแบบมาเตรียมดินด้วยใช่ไหมคะโดยใช้นี่แหละใช้จอบแล้วไม่ต้องใช้แบบรถไถแล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะลงในรอบใหม่เนี่ยค่ะในส่วนของดินเองอะเราจะต้องเอาปุ๋ยอะไรมาลงด้วยไหมคะอาจารย์
เดี๋ยวอีกนิดนึงค่ะก่อนหน้านี้
ค่ะ
ขอบแรกที่เราเตรียมดิน ช่วงแรกเนี่ยเราจะวิเคราะห์ดินก่อน
วิเคราะห์
เอาดินไปวิเคราะห์ดูว่ามี pH เท่าไหร่มีธาตุอาหาร
อือฮึ
NPK เท่าไหร่
อา
ดูธาตุอาหารเบื้องต้น
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าดินที่นี่เป็นกรด
อืมแล้วเราจะแก้ยังไง
นะคะเป็นกรด เราก็ใส่ปูนค่ะใส่ปูนขาว
อ๋อค่ะเพื่อที่จะลดกรด
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นกรดมากเนี่ยการทำเกษตรเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลใช่ไหมคะมันจะปลูกอะไรแบบขึ้นไม่ดี
ค่ะเพราะว่า ถ้าดินเป็นกรดเนี่ยทำให้ธาตุอาหารเนี่ยมันจะละลายออกมาได้ไม่เต็มที่
อ๋อก็เลยโดย
นะคะแล้วก็บางธาตุอาหารบางชนิดเนี่ยอย่างเช่นพวกจุลธาตุบางชนิดเนี่ยอาจจะละลายออกมาได้เยอะ
ค่ะ
นะคะพวกเหล็กพวกอะไรซึ่งมีอยู่ในดินเยอะแล้วถ้าดินเป็นกรดเนี่ยมันจะออกมาเยอะ
อืม อืม
ซึ่งพืชไม่ได้ต้องการเยอะพวกจุลธาตุ
อืม ค่ะอันนี้ก็คือว่าในส่วนของขั้นตอนแรกเลยนั่นแหละก็คือหัวใจสำคัญก็คือถ้าดินดีเราเตรียมดินที่มันมีคุณภาพการปลูกอะไรก็ตามอะมันก็เจริญเติบโตตามที่ดินที่มันมีคุณภาพดีอยู่แล้วเดี๋ยวเราช่วยกันไถค่ะ
ในเรื่องของธาตุอาหารปรากฏว่า
ค่ะ
NPK ก็ต่ำมาก
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับปรุงต้องใส่ปุ๋ย
ค่ะ
นะคะเราก็มีการใส่ทั้งปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมี
อืมร่วมกัน
ช่วงแรกปุ๋ยอินทรีย์หาได้ ไม่มากเราก็ใส่
ค่ะ
ช่วงแรกไม่ใส่ขอบแรกไม่ได้ใส่ก็ใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียว
อืม ค่ะ อืม
นะคะพอขอบหลังๆเนี่ยดินมันจะดีขึ้นเห็นว่ามันจะนิ่มขึ้นเพราะว่า
อือฮึ ค่ะ
มีพวกเศษวัสดุพวก
อืม
ตอซังที่เหลือจากขอบที่ผ่านมา
อือฮึ ก็ต้องเอาออก
ก็ ไม่ค่ะก็ปล่อยให้มันย่อยสลาย
มันสลายอ๋อก็กลายเป็นปุ๋ยเหมือนกัน
ค่ะ ก็ทำให้ดินมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มขึ้น
อือฮึ
ดินนิ่มขึ้น
อือฮึ
ค่ะเขาก็สามารถที่จะ เตรียมโดยการขุดด้วยตัวเองได้
อา
การปลูกข้าวโพดหวานนะคะที่มีคุณภาพสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรก่อนอื่นนั้นเราต้องรู้วิธีการปลูกข้าวโพดหวานอย่างถูกต้องเกษตรกรควรเตรียมตัวนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกนั่นก็คือ 1. ดินโดยดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตมากที่สุดก็คือดินร่วนเพราะสามารถระบายน้ำได้เป็นอย่างดี 2. น้ำข้าวโพดหวานค่ะมีความต้องการน้ำเป็นปัจจัยหลักในการเจริญเติบโตอยู่ตลอดเวลาในปริมาณที่พอดีและสามารถปลูกได้ทุกฤดู 3. อากาศข้าวโพดหวานนะคะเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีในอากาศร้อนโดยอุณหภูมิตั้งแต่ 20-35 องศาเซลเซียสซึ่งสภาพอากาศมีอิทธิพลต่อการกระจายตัวของเกสรตัวผู้หากปลูกในช่วงของหน้าฝนก็จะทำให้ข้าวโพดนะคะมีความชื้นเกสรตัวผู้ก็กระจายได้น้อยลงและนี่ก็คือหัวใจหลักในการปลูกข้าวโพดซึ่งถือว่าเป็นขั้นแรกนะคะที่เกษตรกรต้องมีองค์ความรู้
แบนนี่ถ้าพูดถึงเนี่ยต้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ อายุเราจะตัดได้ก็ประมาณ70
ประมาณ
วัน
70 วันและนี้ถึงแล้วยัง
ถึง
ถึงแล้วแล้วเวลาเราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราดูยังไงแบเพราะว่าเหมือนพี่ซ่อนเดินผ่านมาบางฝักใช่ไหมคะ
ครับครับ ครับ
มันก็จะเป็นสีแบบเนี่ยมันยังเหลืองๆอยู่เลยแต่นี่มันสีแบบดำแล้ว
อันนี้ ที่ ที่เราส่วนมากเราจะเก็บก็อันนี้สีดำ
อ๋อคือเราดูอย่างนี้ก็สีดำใช่ไหมคะเก็บเกี่ยวได้เลย
ครับ ครับ ครับ
แอบถามหน่อยแล้วตอนนี้เราส่งขายที่ไหน
ก็ตามตลาดแล้วก็ตามเขาออเดอร์
ตามตลาด อ๋อฝักเท่าไหร่คะที่เราขาย
ฝากหลัก5 บาท
ว้าวแพงอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชมคือฝัก 5 บาทนี่คือราคานี้ยืนพื้นเลยเหรอคะ
ครับ ฝาก 5 บาท ครับครับผม
อืมแล้วเหมือนกับโรคเนี่ยช่วงใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยเราต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมกับข้าวโพด
ก็ กับข้าวโพดช่วงที่เป็นโรคก็ส่วนมากเขาจะเป็นหนอนแต่ช่วงนี้ช่วงที่เก็บเกี่ยวนี่ไม่มี
แล้วเราจะต้องเริ่มดูแลตั้งแต่ช่วงไหนคะ
เริ่มดูแลตั้งแต่ งอกขึ้นมา
อ๋อตั้งแต่ต้นเล็กๆอ๋อแสดงว่าเหมือนกับว่า
ครับตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ
ต้องแบบดูแลมันต้นข้าวโพดเนี่ยในช่วงของที่มันเพิ่งขึ้น
ครับครับ ครับ ครับ
แต่พอมันโตแล้วก็ถือว่าเริ่มจะปลอดภัยแล้วแหละใช่ไหมคะ
เริ่มปลอดภัย
อืมนี่ของแบรนด์นี่กี่แปลงคะที่เห็น
ที่เห็นเนี่ยเขาก็ทั้งหมดก็26แปลงก็แบ่ง
26 แปลง
คนละแปลง
ของแบรนด์นี่1 แปลง
ของแบบหนึ่งแปลง
ได้กี่ต้นที่เราเห็นเนี่ย
1,200
1,200 ต้น
ครับ ครับ
แล้วได้ฝักข้าวโพดก็
ก็ ก็ประมาณนั้นแหละ
1,200 ประมาณนั้น
ประมาณนั้น
โอ้คุณผู้ชมคูณเลยค่ะ 1,200 คูณ 5 คูณ
คูณ5 บาท
5 บาท
ครับผม
ก็คือราคาที่แบร์จะได้ในรอบกี่วันนะคะ
แล้ว70 วัน
70 วันก็ประมาณ2เดือน
ครับ
กว่าๆ
ครับ
2 เดือนกว่าๆก็จะได้ประมาณอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000
ครับ
ค่ะแล้วก็พอขายรอบหนึ่งเสร็จก็ รื้อ
หรือ
แล้วก็ปลูกใหม่อีก
ปลูกใหม่อีก
นี่แหละคุณผู้ชมอย่างน้อยนะคะก็คือว่าผลผลิตของที่เนี่ยในพื้นที่แห่งเนี้ยมีส่งตลาดตลอดเพราะเรามีการแบบวางแผนที่ดีใช่ไหมคะเอาล่ะเดี๋ยวแบร์เดี๋ยวเรามาเก็บข้าวโพดกันเพราะว่าข้างนอกเนี่ยมันมีร้านค้าด้วยใช่ไหมคะมันเป็น
ครับ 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 ครับมีข้างนอก
ก็คือส่งวางที่ร้านค้าชุมชนด้วย
วางที่ร้านค้า
ร้านค้าชุมชนด้วยแล้วก็ส่งข้างนอกด้วยใช่ไหมคะอย่างน้อยค่ะตลาดที่แบบมีแน่นอนก็คือตลาดหน้าชุมชนเลยเก็บจากตรงนี้แล้วก็ไปวางขายอยู่ข้างหน้าเพราะมันเป็นฝั่งตรงข้ามกันเอง
ครับ ส่งข้างนอกด้วย ครับ ครับ ครับผม
ค่ะเอามาค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยแม่ ปุ๊บปุ๊บหักเหรอหรือว่าไง
ตลาดนัดชุมชนเสบียงเมืองโมเดลบ้านบางงอยแจกเกาะค่ะถือว่าเป็นแหล่งจำหน่ายพืชผลทางการเกษตรของเกษตรกรในพื้นที่อย่างน้อยค่ะตลาดชุมชนแห่งนี้สามารถรองรับพืชผลทางการเกษตรของพี่น้องในชุมชนมีที่จำหน่ายและในส่วนของผู้ซื้อเองก็สามารถซื้อได้ในราคาที่ถูกและที่สำคัญก็คือได้บริโภคผักสดปลอดสารเคมี
กระด้าค่ะแล้วในส่วนของตัวกระด้าเองนะคะถือว่าเป็นตัวแทนใช่ไหมคะที่มารับผิดชอบดูแลในเรื่องของร้านค้าตรงนี้ค่ะเรามีการแบบหมุนเวียนยังไงคะว่าแบบใครเป็นผู้ที่มาดูแลและในส่วนของการที่มาดูแลเนี่ยจิตอาสาด้วยหรือเปล่าหรือว่าจะมีแบบในเรื่องของเป็นค่าจ้างที่มานั่งเฝ้าร้านหรือเปล่าตรงนี้ค่ะ
ก็มาจากกลุ่มนั่นแหละทั้งหมดกลุ่มมีทั้งหมด21
ค่ะ
<coughs>
25
กลุ่ม 25 กลุ่มค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนกันวันละ3 คน
อืม
ก็จะเอาเฉพาะคนในกลุ่มนั่นแหละค่ะ
ค่ะมาหมุนเวียนกัน
มาหมุนเวียนกันไม่ได้รับจ้างอะไรแบ่งกัน
อ๋อ
ของเธอเธอมาว่างเราก็ขายของเราเรามาวางคนอื่นเขาขาย
อ๋อ อ๋อ
ผลักวันกัน
ผัดวันกันแล้วในหนึ่งวันนี้เราเริ่มขายตั้งแต่กี่โมงอะคะ
ค่ะ ก็ประมาณ8 โมง
จนถึงของหมด
ของหมด
ก็จะมีทุกอย่างเหมือนที่อาจารย์บอกใช่ไหมคะมีข้าวโพดแล้วก็มีพืชผลผลิตตี่างๆมา
มีทุกอย่างเลยค่ะ ม ค่ะ
แล้วอย่างกรณีที่แบบที่ไม่ใช่ข้าวโพดอะเป็นพืชผักเนี่ยเวลาเขามาฝากขายเนี่ยตรงนี้มันมีการแบบแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ไหมคะหรือว่าเราให้กลับเต็มเลย
ก็ให้กลับเต็ม
อ๋อ นี่แหละคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นของพวกกลุ่มเรา
อ๋อพวกกลุ่มกันเองด้วยเหมือนใช่ที่ปลูกอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะก็เอามาวางขายด้วย
ของชาวบ้านนี่ยังไม่มี ค่ะ คนที่ปลูกที่บ้านก็เอามาวางด้วย
อ๋อแล้วในฐานะที่เราเป็นแบบสมาชิกของทั้ง 25 กลุ่มเนี่ยค่ะเป็นไงบ้างกับทางที่ทางราชภัฏเข้ามา
ค่ะ
แนะแนวให้องค์ความรู้เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกก็ดีจะทำให้ข้าวโพดมีคุณภาพแล้วก็รวมไปถึงการตลาดมันแตกต่างกันไหมกับเมื่อก่อนที่แบบเราทำเองแบบ
แตกต่าง
เราปลูกเป็นนั่นแหละแต่ว่ามันอาจจะแบบปลูกได้ไม่ดีแตกต่างยังไงคะไหนก้าลองบอกพี่ส้นหน่อย
แตกต่างค่ะ ก็แตกต่างกันเยอะค่ะได้ความรู้เยอะค่ะ
ค่ะ อย่างเช่นเมื่อก่อนเราปลูกเป็นยังไง
ก็เราปลูกตามภาษาของเราถ้าจะปลูกก็ปลูกเลยไม่ได้เอาปุ๋ยมาใส่ก่อนอะไรทำนองนี้บางทีก็ปลูกครั้งเดียวก็ใส่ปุ๋ยครั้งเดียว
อา ค่ะ อา อ๋อค่ะ
พอดีไม่แบบทุนก็ไม่ค่อยมีเยอะไง
ก็คือปลูกตามที่มันมี
<laughs> ค่ะมีไปก่อน
ไปก่อนแบบปลูกแบบให้รู้ว่าปลูกแค่นั้นแล้วพอแบบทางราชภัฏเข้ามาเนี่ยมันทำอะไรให้เราเห็นได้ชัดเจนคะอย่างเช่น
ค่ะ ก็ความรู้บอกความรู้เราก็ได้ความรู้มาผลผลิตก็ออกมาดีมากเลยดีกว่าที่เราปลูกเองเยอะเลยค่ะใหญ่
อา และผลผลิต ดีเลยใช่ไหมคะ เออจากเมื่อก่อนเราขายอยู่ฝักเท่าไรตอนที่ราชภัฏยังไม่ได้เข้ามา
ๆ3 บาทก็มี
3 บาทจนตอนนี้
5 บาท
นั่นไงก็ถือว่ามีคุณภาพเยอะเลยใช่ไหมคะ
แรกๆขายนี่6 บาทก็มีค่ะ
อ๋อก็คือแล้วแต่ช่วงของจังหวะด้วยของจังหวะของตลาดด้วยใช่ไหมคะแล้วในส่วนของนี่แหละการบริหารจัดการของร้านค้าตรงนี้ทางราชภัฏเข้ามาให้องค์ความรู้ในเรื่องนี้ด้วยไหมคะว่าจะต้องมีการทำบัญชีไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ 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 มีให้ค่ะให้ความรู้
เขาแนะนำยังไงคะ
ก็แนะนำให้เราทำบัญช
อีา
ของแต่ละวัน
จะมีเขียนไว้
และบัญชีในส่วนมากก็ผู้ใหญ่เขาจะทำค่ะพวกเราไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ อา
<laughs> ผู้ใหญ่เขาทำค่ะ
ค่ะแล้วในส่วนของทางอาจารย์เองคิดว่าตรงนี้การที่แบบว่าเราเป็นส่วนหนึ่งแล้วยิ่งเป็นทางมหาวิทยาลัยราชภัฏที่อยู่คู่กับคนชายแดนภาคใต้เป็นคลังปัญญาของพี่น้องในพื้นที่ด้วยอะค่ะเราได้เข้ามาคือไม่จำเป็นต้องให้นักศึกษาใช่ไหมคะที่ไปเรียนทางมหาลัยเองแต่นี่ถือว่าเป็นองค์ความรู้ที่มอบให้กับพี่น้องในพื้นที่ในชุมชนด้วยโดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรตรงเนี้ยค่ะอาจารย์มองเห็นว่าตรงเนี้ยถือว่าประสบความสำเร็จก้าวแรกแล้วยังคะ
ค่ะ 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 เรียกว่าประสบความสำเร็จค่ะจริงๆเป็นเหมือนกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะจริงๆการได้เห็นรอยยิ้ม
ค่ะ อืม ค่ะ
ของคนที่เนี่ย
อืม
มันก็เป็น มากกว่าเงินเดือนอีกค่ะมากกว่าเวลาเงินเดือนเข้าอีกค่ะบางครั้งมันเป็นการทำให้ใจฟูนะเป็นภาษาที่เขากำลังฮิตกัน
อา <chuckles> ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ว่า พอขับรถมาแล้วเห็นผลผลิตของทุกคนเป็นแบบนี้เห็นทุกคนขายได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนมันก็เป็นความใจฟูของทีมนักวิจัยเหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม
และจริงๆแล้วอะค่ะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาของเราเองเนี่ยเราเป็นมหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
ค่ะ
ดังนั้นหน้าที่ของอาจารย์น่ะนอกจากที่จะสอนนักศึกษาผลิตบัณฑิตแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการพัฒนาท้องถิ่นแก้ปัญหาให้พื้นที่เทคโนโลยีที่เราใช้อาจจะไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่หรูหราหรือไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่เกิดจากความก้าวหน้าทางวิทยาการแต่เป็นเทคโนโลยีที่เหมาะสม
อืม อืม อื
กับพื้นที่ที่เมื่อเราออกจากพื้นที่หรือเราต้องไปทำในพื้นที่ใหม่ๆทางนี้จะต้องแข็งแรงแล้วก็อยู่ได้แต่จริงๆแล้วอะค่ะในกระบวนการที่เวลาเราลงมาค่ะเราก็พยายามที่จะพานักศึกษาลงมาด้วยเพราะว่านักศึกษาเราก็คือลูกๆหลานๆคนในพื้นที่ละค่ะการที่เขาได้ลงมาเขาได้เห็นปัญหาพื้นที่จริงๆแล้วเอาวิชาความรู้ที่เราให้เขาอะมาแก้ปัญหาให้พื้นที่ได้มันเป็นความคาดหวังของราชภัฏยะลาค่ะ
อืม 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 ค่ะ อืม อือฮึ อืม
ค่ะ
ก้ามีอะไรจะฝากขอบคุณไหมคะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆเลยค่ะที่แบบราชภัฏได้เข้ามาเติมเต็มองค์ความรู้จากวิชาเกษตรที่ถือว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่เรามาตั้งแต่นู้นแล้วรุ่นบรรพบุรุษจนสามารถที่จากที่ปลูกได้ปลูกเป็นแต่ตอนนี้เราปลูกแบบมีคุณภาพแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอขอบคุณท่านอาจารย์ทุกท่านล่ะ ที่มาช่วยอบรมพวกเราให้ปลูกให้ทำเกษตรกรได้ดีถึงขนาดทุกๆวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ส้นค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมาบุกแปลงข้าวโพดค่ะที่บ้านบางโงยแจเกาะนะคะในพื้นที่ของอำเภอบานังสตาจังหวัดยะลาค่ะอย่างน้อยค่ะวันนี้นะคะเราได้เห็นการบูรณาการร่วมกันการให้องค์ความรู้จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะที่เข้ามาเติมเต็มค่ะให้พี่น้องเกษตรกรนะคะทำอาชีพเกษตรอย่างมีคุณภาพซึ่งถ้าพูดถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะอาชีพเกษตรนั้นก็อยู่คู่กับชุมชนมาตั้งแต่ช้านานแต่จะทำอย่างไรให้อาชีพเกษตรของพี่น้องที่นี่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นและวันนี้ค่ะเราก็ได้เห็นแล้วนะคะในส่วนของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเองแล้วก็รวมไปถึงทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะก็ได้ให้ความร่วมมือและก็พร้อมที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาต่อยอดให้การเกษตรของเรามีคุณภาพแล้วก็ตอบโจทย์ทางตลาดแล้วก็ผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกับวันนี้ที่พี่ซ่อนได้พามาที่นี่ค่ะเหมือนกับทุกครั้งเลยคุณผู้ชมค่ะเกษตรนะคะไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักค่ะแต่ว่าเรารู้ทุกเรื่องเลยนะคะกับพี่ซ่อนกับรายการเกษตรทำกินครั้งต่อไปนั้นคุณผู้ชมพี่ซ่อนนะคะจะพาคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่ไปเรียนรู้ไปรู้เรื่องราวเกษตรในด้านไหนนั้นต้องติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เสบียงเมืองโมเดล
เสบียงเมืองโมเดล
บางโงยแจเกาะ
บางโงยแจเกาะ อำเภอบานังสตาจังหวัดยะลาเย
อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลาเย้
้